ครับ สวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง YouTube ฝากพี่ๆนะๆที่เข้ามารับชมกดติดตามและก็ ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ ผู้ที่ติดตามแล้วผมก็ กราบขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามแล้วนะครับ อะไรหล่นวะ วันนี้ พามา ดูนะครับวิธีใส่รางยิงปลานะครับ ตัวนี้ ผมก็ไอ้แท่นนะครับ แท่นที่ผมทำขึ้นมาเพื่อ ที่มาแชร์นะครับ ก็คือเพื่อเป็นประสบการณ์นะครับ เพื่อพี่ๆนะๆบางท่านนะครับ ที่ติดตามผมอยู่แล้วก็คิดอยากที่จะทำนะครับ คิดอยากจะทำแล้วก็ วิธีง่าย ๆนะครับ ถ้าพี่ๆนะๆมีตัวเราเตอร์นะครับเราเตอร์ตัวใหญ่ นะครับ ก็สร้างแท่นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซื้อเหล็กเส้นมาก็ประมาณ2เส้นครึ่งนะครับหรือ3เส้นนะครับเขามาขายครึ่ง <laughs> นะครับเขามาขายครึ่งเส้นนะซื้อมาเลย3เส้น ซื้อเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วมา3ก็ทำเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก็คือผมไม่ได้หวงนะครับ ไม่หวงวิชาไม่มีกงมีกักนะฮะ นะครับ เรื่องแค่นี้นะครับ ไม่มีกงมีกักเลยนะครับ ถ้าพี่ๆนะท่านไหนอยากทำเป็นประสบการณ์แบบนี้หรือ นะครับ ไม่มีกงมีกักหรอกนะครับนี่ นะครับนะก็ ถ้าไม่มียังไม่เริ่มต้นยังไม่มีอะไรก็ถ้าเป็นโต๊ะก็ ให้เขาเชื่อมให้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่มากแล้วเท่าไหร่หรอก แต่นี่ผมทำเอง โต๊ะที่ทำนะครับ ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาตัวเราเตอร์มันยึดติด ครับ ยึดติดกับโต๊ะแล้วก็เป็นแผ่นไม้เป็นแผ่นไม้อัดนะครับ ก็เลือกแผ่นไม้อัดที่มันหนามันตัวที่ไม่แพงครับ ที่มันหนาประมาณ เซนหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ผมใช้ตัวบางนะครับ มันก็ใช้ได้ครับ เพิ่งทำครับเพิ่งทำนี่ผมยึดแบบนี้นะครับ เจาะรูนะครับ เราก็เจาะรู แบบนี้ ไอตัวบางใบนี่ผมใช้เป็นฉากนะครับ ฉากอลูมิเนียม นะครับตัวฉากอลูมิเนียมเราก็มานะครับถ้าฉากนี้นะครับเนี่ยครับ ให้ดูนะครับนี่ฉากมันก็โอเคอยู่ครับตรงนะครับเรารีดรางแล้วก็ปรับเอาตรงนี้นะครับ ครับให้มันกินไปทีละครึ่งมิลหรือว่า1 มิลนะครับ ดอกที่ผมใช้ เป็นดอก ดอกกัดตรง นะครับพี่ๆนะเป็นดอกกัดตรงยาวนะครับ ดอกนี้มันจะยาวอยู่ที่50 มิล นะครับดอกนี้จะยาวอยู่ที่50 มิล ครับเป็นสองฟันยาว50 มิลหรือ5 เซนนะครับตัวนี้จะใช้ ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ขนาดนี้นะครับ เป็น trimmer ตัวใหญ่นะก็บากลง แบบนี้นะครับบากช่อง แบบนี้นะครับก็หาตัวยึดนี้นะครับยึดหัวท้ายนะครับเพื่อ ต้องใช้เป็น C-clamp ยึดแบบนี้นะครับเพื่อเราจะเลื่อนนะครับเวลาเรา อยากให้มันกินเยอะกินน้อยกินลึกกินตื้นนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับดันเป็นตัวดันไว้นะครับนี่ เป็นตัวยึดตัวด้านหลังตัวดันเพื่อเวลาเรากด นะครับเราดันไม้ไม่ให้ มันเอ็นไปข้างหลังแบบนี้นะครับก็คือจะดันตัวนี้แล้วก็ยึดสองหัวท้ายนะครับ ผมก็รีดมาหลายตัวแล้วครับนี่เป็นรางชุดเดือนตุลาคมนี่นะครับนี่ นะครับผมก็รีดมาได้เยอะแล้วครับเป็น10 กว่า รางแล้วนะครับ นะ แต่พี่ๆน้าๆท่านไหนที่อยากได้รางเปล่าตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับเพราะว่า ผมต้องขอเคลียร์งานก่อนนะครับ ผมก็รีดได้หลายท่อนแล้วก็โอเคอยู่ work ยังเหลืออยู่นี่ครับ ยังรีดไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีดให้ดูครับ นะครับพี่ๆน้าๆที่อยาก ที่กำลังทำอยู่เนาะก็เอาไปเป็น ไปต่อได้นะครับเป็นวิชาความรู้นะครับผมไม่ได้ห่วงหรอกครับนะครับ ถ้านะพี่ๆน้าๆท่านไหนสนใจอยากทำตามนะครับก็ อยากทำแบบเนี้ยแท่นเนี่ยมันจะได้สะดวกสบายขึ้นนะมันจะได้เร็วขึ้นแล้วก็งานมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเท่ากับ เครื่องรีดนะครับมันไม่ได้เหมือนเท่ากับเครื่องรีดนะครับ แต่เครื่องรีดผมก็ยังจะ ซื้ออยู่นะครับยังหาเงินทุนอยู่นะครับ พอเรารีดเสร็จนะครับเราก็เอาตัวเวอร์เนียนะครับ เวอร์เนียไล่จับดูนะครับ ไล่จับดูว่าให้มันเท่ากันนะครับขนาดเท่ากัน นะครับพอเรารีดเสร็จมันก็จะสวยงามอยู่ครับ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามอยู่ รางนี้มันเป็นไม้เก่ามันจะมีรอยตะปูอยู่ครับ บางทีมันเป็นเสาเก่าเป็นอะไรรอยตะปูมันก็มีอยู่ แต่มันมีรอยตะปู เล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆรางนี่คือย้ำเลยต้องเน้นไม้เก่านะไม้แห้งใช้ไม่ได้นะครับราง เผื่อพี่ๆนะที่ คิดอยากจะทำนะครับรางนี่ ผมแนะนำเลยนะ รางนี้จะเอาไม้แห้งมาทำไม่ได้เลยนะครับบอกได้คำเดียวเลยไม่ได้ นะครับถ้าทำขนาดที่2ประมาณ 2.7 นะครับ 2.7 2.6 2.8 นะครับ คูณ 3 ประมาณนี้รางไม้แห้งจะเอามาใช้ หรือเอามาทำไม่ได้เลยนะครับ ไม้แห้งพวกไม้แห้งเนี่ย มันต้องเป็นไม้เก่าอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเป็นท้ายนะครับแต่ถ้าเป็นท้ายทำได้นะครับไม้แห้งนี่คือเป็นไม้ที่เราผ่าเป็นต้นสดๆแบบนี้เราผ่าแล้วเราเก็บไว้ประมาณ1ปีนะครับ1ปีหรือ 7-8 เดือนแบบนี้นะครับ เอามาทำท้ายได้นะครับแต่ถ้านะพี่ๆนะจะเอาไปทำรางนะ ไม่ได้นะครับ บอกได้เลยไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่าผมทำแล้วมันงอครับมันงอ นะนอกจากนะจะเอาแบบ ทำขนาดรางให้ใหญ่เลย ขนาดราง3เซนนะครับ3เซนยังอยากจะงอเลยนะครับเพราะว่าจะไม่แนะนำเลยนะครับถ้าเป็นไม้แห้งไม่ต้องเอามาทำรางนะครับ ไม้แห้งไม่ต้องเอามาทำรางเลย ขนาดไม้เก่าแบบนี้นะครับไม้เก่าแบบที่ผมเอามาทำเนี่ย นะครับ ก็ต้องผ่านะครับผ่าเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์หรือ1เดือนนะครับค่อยเอามาใส่รีดตรงนะครับ เพราะว่าให้มันคลายตัวก่อนนะครับให้มันคลายตัวก่อน นะครับถ้าสมมุติมันเป็นเสาปุ๊บ มาผ่าเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วผ่าเป็นรางเป็นรางแล้วมาใส่รีดตรงเลยนะฮะไม่ได้นะครับ มันต้องพักไม้ก่อนนะครับมันต้องพักไม้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเผื่อพี่ๆนะ ท่านไหนที่อยากจะทำนะครับ เพราะว่าผมเคยทำมาหมดแล้วนะครับลองนะครับ เพราะว่ามันที่ผมทำที่ผมรู้นี่ก็คือผมลองด้วยตนเองนะครับ ลองประสบการณ์ด้วยตนเองเลยถึงรู้นะครับถึงรู้นะครับ ถึงได้รู้นะครับ ไม้เก่าไม้แห้งเนี่ยแบบไม้แห้งแบบนี้ปีนึงแบบนี้เอามาทำรางนี่โอ้นะครับ หมดสิทธิ์กันเลยนะครับ เผื่อพี่ๆน้าๆนะครับ ที่อยากจะทำก็คือไปหาซื้อไม้เก่ามาเป็นเสาหรือว่าเป็นขางหรือว่าเป็น อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นไม้บ้านเก่าอ่ะพูดง่ายๆ นะครับเป็นเสาเก่าก็มาผ่าแล้วก็มาซอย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 ไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ2 อาทิตย์ หรืออาทิตย์หนึ่งขั้นต่ำต้องอาทิตย์หนึ่ง นะครับ เอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งห้ามตากแดดนะครับห้ามตากแดดโดยเด็ดขาด นะครับห้ามตากแดดเลยนะครับ ก็คือเราทิ้งไว้ตามร่มนะครับในบ้านนะไม่ให้มันโดนแดดแล้วก็เอามาใส่รีดตรงนะครับทีนี้ มันจะ ไม่คดไม่งอนะครับมันจะใช้ได้นานครับทีนี้นะครับ การเก็บรักษาก็เราก็ ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาก็คือ ก็เวลายิงเลิกยิงมาก็แขวนไว้ตรงๆนะไม่ต้องไปพิงถ้าไม่ได้ใช้นานนะพูดถึงแต่ถ้าเราใช้ยิงประจำทุกวันก็ไม่เป็นไรนะครับเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรพูดถึงเราแขวนไว้นานๆนะครับ เผื่อพี่ๆนะเอาน้ำเน้นเอาไปนำไปใช้ได้นะครับ ขนาดผมผ่าไว้มันผมสั่งเขาผ่าไว้มันยังงอเลยครับ มันก็จะงอมาเพราะว่ามันคลายความชื้นนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ตรงครับ มาใส่ตรงมันก็ตรงเลยครับทีนี้ นะครับเดี๋ยวผม กี่นาทีแล้ว10 นาทีเดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูครับทีนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็นะครับเราก็จะทำงานมันจะไวขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ชมครับทีนี้ ตัวนี้คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียด นะครับเราก็นะครับถือว่า โอเคเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูขนาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ มันจะค่อนข้างนะครับนี่ ตรงนะครับนี่ดูด้านข้างมันนะครับนี่ ดูด้านข้างนี้ครับพลิกให้ดู ปึ๊บตรงขาหัวท้ายปึ๊บ ครับมุมนี้เห็นไหมครับ นะครับงานมันจะออกมานะครับ work นะครับ จะ work แล้วทีนี้เราจะมาไล่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เสมอกันเหมือนไอ้เครื่องรีดเขานะครับนี่ เราก็เอาเวอร์เนียจับนะครับเวอร์เนียจับปุ๊บ ตัวนี้มันเท่าไหร่ สมมุติตัวนี้3 เซน 2 มิล จับตรงนี้นะครับ3 เซน 2 มิลแบบนี้นะครับ ตรงไหนมันแบบหัวใหญ่ท้ายเล็กแบบนี้เราก็รีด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 จนกว่ามันจะ ไล่ไล่ไล่นะครับค่อยๆไล่ให้มันเสมอกันนะครับทีนี้ งานเราก็จะ work นิดนึงนะครับ มันก็จะออกมา work นะครับนี่แหละครับ สำหรับพี่ๆนะนะครับท่านไหนที่ กำลังจะทำถ้าไม่มีไอ้เจ้า trimmer นี่ไอ้เจ้าเราเตอร์ตัวใหญ่นะครับ ถ้าไม่มีเราเตอร์ตัวใหญ่ก็ใช้ตัวเล็กได้นะครับเราแบบถ้าเราทำงานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับแบบนี้ ทำงานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณนี้ก็ใช้ตัวเล็กได้อยู่นะครับใช้ตัวเล็กได้อยู่นะครับก็ซื้อดอกกัดตรงยาวๆมา ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน นะครับตัวนี้เป็นรางชุดเดือนตุลาคมเดี๋ยวให้ดูท้ายครับ นี่ครับท้ายผมทำเสร็จแล้ว ท้ายก็ประมาณ20นะครับ ประมาณ20ท้ายทั้งท้ายเปล่าทั้งอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นชิงชันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นท้ายชิงชันลายโคตรสวยเลยครับ เป็นชิงชัน มือสอด ลายเขาจะเป็นเอกลักษณ์ดูลายชิงชันครับตัวนี้ มือสอดของพี่แล้วก็ยกยิง นะครับ ก็ท้ายยกยิงนะครับ ท้ายยกยิง ประดู่แล้วก็ เป็นคำคอไม้สัก ท้ายสักรางดูคำคอนะครับ นี่ท้ายประดู่ ครับ เป็นของชุดเดือนตุลาคมนะครับ ก็ตามนี้กำลังใส่รีดรางนะครับน่าจะ ไอชุดเดือนตุลาคมนี้นะครับชุดเดือนตุลาคมนี้น่าจะไม่เกินวันที่10นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าตอนเย็นนะครับว่าทำถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วจะได้อัปเดตให้ลูกค้าชมนะครับ ถ้าพี่ๆนะท่านไหนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ผม ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่ๆนะได้ชมกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ เผื่อพี่ๆนะกำลังมองอยู่ก็แนะนำวิธีเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมก็ต้องขอจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยลงกันใหม่นะ ก็จะมีคลิปไปยิงปลามั่งช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นๆอะไรก็ไปยิงปลานะครับคลายเครียดนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับตอนนี้ สินค้าบางอย่างก็ยังขาดอยู่นะครับน่าจะเข้ามาเดือนหน้านะครับอุปกรณ์เสริม สั่งมาทุกอย่างนะครับอุปกรณ์เสริม นะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ